เรียนอาจารย์ที่เคารพ ผมนายธัญธร ทรัพย์สม นิสิตวิทยาลัยการศึกษา สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยพะเยา วันนี้ผมจะมานำเสนอรายงานวิชาการเรื่องพลวัตของสำนวนสุภาษิตในยุควัฒนธรรมสมัยนิยมครับ อย่างแรกนะครับ ภาษาเป็นเครื่องมือสำคัญที่มนุษย์ใช้ในการสื่อสารเพื่อให้เข้าใจซึ่งกันและกัน รวมไปถึงเป็นเครื่องมือที่แสดงถึงภูมิปัญญาในแต่ละยุคและแต่ละสมัย ซึ่งก่อให้เห็นถึงค่านิยม ความคิด รวมไปถึง สำนวน สุภาษิต และคำพังเพยครับ และภาษาทุกแบบบนโลกสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามแต่ละสังคมและแต่ละยุคสมัยครับ เรียกได้ว่าภาษานั้นมีวิวัฒนาการทางภาษาครับ สำนวนสุภาษิตไทยเป็นวัฒนธรรมทางภาษา จึงมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเสมอครับ จึงส่งผลให้คนรุ่นใหม่จึงใช้สำนวนและสุภาษิตที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมตามบทบาทและกระแสของสังคมครับ ยกตัวอย่างกระแสของการเปลี่ยนสำนวนนะครับ อย่างเช่น รักวัวให้ผูก รักลูกให้กอดครับ เกิดจากกรณีที่คณะกรรมการศึกษาปฐมวัยแห่งชาติ เห็นว่าสำนวนเก่าอย่างรักวัวให้ผูก รักลูกให้ตีนั้นไม่เหมาะสม จึงเสนอให้เปลี่ยนสำนวนจากรักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี เป็นสำนวนรักวัวให้ผูก รักลูกให้กอดแทนครับ เพื่อเปลี่ยนค่านิยมที่ช่วยส่งเสริมให้เกิดความอบอุ่นในครอบครัวแทนเกิดความรุนแรงครับ เปลี่ยนสุภาษิตเพื่อสังคมที่ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่น มีทองเท่าหัวไม่ต้องมีผัวก็ได้ หรือว่าแต่ดีแทค ทูมูฟเป็นเอง สำนวนสำนวนที่เกิดขึ้นนี้เกิดจากบทบาทและกระแสของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปครับ นอกจากบทบาทและกระแสของสังคมที่มีผลต่อการเปลี่ยนสำนวนสุภาษิตไทยนั้น ยังมีสื่ออินเทอร์เน็ตที่ช่วยชี้ให้เห็นว่าวัฒนธรรมสมัยนิยมมีอิทธิพลต่อพลวัตของสำนวนสุภาษิตอย่างไรครับ ยกตัวอย่างนะครับ ด้านบริโภคนิยม สำนวนเก่าคือตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ สำนวนใหม่ตำ ไอแพด ละลายแม่น้ำครับ สำนวนเก่าเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ สำนวนใหม่เอาหูไปนาเอาตาไปพารากอนครับ ซึ่งสื่อให้เห็นว่าค่านิยมแบบใหม่ให้ความสำคัญในเรื่องเงินทองทอง เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและความร่ำรวยครับ การกระแสการเปลี่ยนสำนวนจากด้านเพศวิถีทางเลือกนะครับ สำนวนเก่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง สำนวนใหม่คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นเกย์ครับ สำนวนเก่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า สำนวนใหม่เหนือชายยังมีชายครับ ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นว่าสังคมไทยมีกลุ่มเพศที่สามปะปนอยู่ในเพศกระแสหลักเพิ่มมากขึ้น และเป็นที่นิยมมากขึ้นครับ กระแสด้านการเปลี่ยนแปลงด้านบูชาความงามนะครับ สำนวนเก่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง สำนวนใหม่ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแอป สำนวนเก่าคนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน สำนวนใหม่คนจะสวยติดขนตาให้ดูหวานครับ ซึ่งจากสำนวนข้างต้นนะครับ จะสะท้อนให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยนอกจากจะสวยจากการแต่งหน้าแล้ว ยังสวยได้ด้วยเทคโนโลยีและวิทยาการทางการแพทย์ครับ กระแสการเปลี่ยนสำนวนด้านการคลั่งไคล้วัฒนธรรมต่างชาตินะครับ สำนวนเก่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น สำนวนใหม่อยู่ดูโอปป้าอย่านิ่งดูดาย เก็บไปจิ้นวายให้ฟินเล่น สำนวนเก่าเสียทองท่วมหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร สำนวนใหม่มีทองท่วมหัวไม่เท่ามีผัวเป็นซีวอนครับ ซึ่งจากสำนวนข้างต้นนะครับ จะสะท้อนให้เห็นว่าสังคมไทยเนี่ยมีการผสมผสานวัฒนธรรมและอิทธิพลจากเกาหลีใต้มากขึ้นครับ ด้านการแสการเปลี่ยนสำนวนจากด้านการใช้เทคโนโลยีสื่อสารสมัยใหม่นะครับ สำนวนเก่ามือไม่พายเอาเท้าราน้ำสมัยสำนวนใหม่มือไม่พิมพ์เอาเมาส์ลากกอล์ฟครับ สำนวนเก่าน้ำขึ้นให้รีบตัก สำนวนใหม่น้ำขึ้นให้รีบถ่ายรูปลงเฟซครับ ซึ่งจากสำนวนข้างต้นนะครับ จะสะท้อนให้เห็นว่าสังคมไทยนั้นได้มีเทคโนโลยีสื่อสารเป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิตครับ <coughs> สรุปนะครับ พลวัตของสำนวนสุภาษิตไทย มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกระแสตามยุคสมัยทั้งความรู้ด้านวัฒนธรรมทางภาษา และภูมิปัญญาไทย สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับโลกาภิวัตน์ได้อย่างน่าสนใจครับ ท้ายที่สุดนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ